สวัสดีครับ GM Artto กลับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้กลับมาพร้อมกับสองชุดใหม่และร้านค้ามืดนะ ก็ ต้องบอกว่า <coughs> ความจริงร้านค้าลดราคาเราก็มาเรื่อยๆแหละนะน้องก็ชอบมาถามว่าว่า จะมีกิจกรรมลดราคามาอีกไหมครับพี่อาร์ตนะจะมีอีกไหมมีเมื่อไหร่มีอะไรยังไง ต้องบอกว่ากิจกรรมลดราคาของ Free Fire เนี่ยมันมีเรื่อยๆนะครับน้องไม่ต้องกลัว น้องพลาดอันนี้ไปน้องก็รออันหน้าน้องก็รออันต่อไปนะครับถ้าน้องคิดว่าอันไหนคุ้มที่สุดสำหรับน้องก็เลือกอันนั้นแล้วก็เข้ามา เล่นกิจกรรมกันได้นะ โอเคมาดูกันที่ร้านค้าแห่งความมืดรอบนี้ดีกว่าสำหรับใครที่ไม่เข้าใจนะครับร้านค้าแห่งความมืดก็คือเวลาที่น้องเข้าร้านค้าไปเนี่ยนะครับร้านค้าความมืดมันจะชอบอยู่ตรงนี้ <coughs> แถวๆนี้แถวๆนี้ลองกดดูนะข้างๆคำว่าทั่วไปเนี่ยจะมีไอคอนขึ้นเพื่อหาไม่เจอแล้วก็อยู่ตามนี้ก็มีนะครับตามแบนเนอร์พวกนี้ก็มี <coughs> โทษที ร้านค้าแห่งความมืดคือน้องกดเข้าไปปุ๊บมันจะให้น้องสุ่มส่วนลดนะครับถ้าน้องดวงดีก็ส่วนลดเยอะอาจจะแบบว่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คิดง่ายๆก็คือหารสิบอะหารสิบก็คือของราคาพันหนึ่งก็เหลือร้อยเดียว อะไรประมาณนั้นนะหรือถ้าเกิดน้องดวงไม่ดีอาจจะได้แบบว่า สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ความจริงมันก็คุ้มอยู่ดีเพราะว่ามันก็ลดราคาของไปมากกว่าครึ่งใช่ไหม แล้วก็มันจะมีเหมือนขั้นต่ำที่น้องต้องซื้อเช่นเขาบอกว่าน้องต้องซื้อให้ครบหนึ่งร้อยเพชรก่อนนะถึงจะปลดล็อกให้ซื้อชุด ประจำ ร้านค้าแห่งความมืดนั้นได้นะยกตัวอย่างก็ในร้านค้านี้ก็เป็นชุดนี้นะครับ <coughs> โอ้ยโทษที มีสองชุดด้วยกันสำหรับรอบนี้ที่เป็นชุดใหม่นะของข้างในร้านค้าแห่งความมืดนอกจากของพวกนี้แล้วความจริงก็มีพวกตั๋วกาชามี บัตรสร้างห้องบัตรเปลี่ยนชื่ออะไรพวกนี้ราคาถูกมากๆกล่องปึงกล่องปืนและของสวมใส่อื่นๆอีกมากมาย รักอะไรชอบอะไรก็ไปเลือกเลยนะน้องไม่ต้องสุ่มก็เลือกเข้าไปเลยอยากได้อะไรปุ๊บกดเลือกซื้อจบง่ายดายมากๆ กิจกรรมจะเริ่มเมื่อไหร่ใช่ไหมกิจกรรมจะเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม เมษายนไปจนถึง ยี่สิบเก้า เมษายนนะครับเป็นระยะเวลา เจ็ด วันเหมือนเดิมนะกิจกรรม Free Fire ชอบขึ้น เจ็ด วันอันนี้ก็เช่นเดียวกัน ยี่สิบสามถึงยี่สิบเก้า เมษายน มาดูชุดกันดีกว่านะชุดนี้ธีมมันจะเป็นแบบ คาวบอย ผี คาวบอยกะโหลกแล้วกันนะคาวบอยกะโหลก ชื่อว่าอะไรเนี่ย ชื่อว่า Ghost Redemption นะ คาวบอยผีคาวบอยกะโหลกนั่นแหละ มีห้าชิ้นด้วยกันสำหรับผู้หญิงก็คือเสื้อกางเกงรองเท้าหน้ากากที่เท่มากๆแล้วก็ หมวกนะครับหมวก ให้ดูไกลๆกันตัวนี้ ให้ดูใกล้ๆชึม นี่ มา ให้ดูทีละส่วนบ้าง ขอเก็บหน้ากากไว้เพราะชอบหน้ากากอืม หน้ากากเก็บ อะไรใน ก็นี่โอเค part แรกคือทรงผมนะครับทรงผมเป็นผมแดงพร้อมกับหมวกคาวบอยตัวนี้ ง่ายๆกางเกงนะกางเกงสีจะเป็นแบบยีนนะกางเกงจะเป็นไม่ใช่กางเกงยีนสิตัวผ้าปิดอะผ้าปิด จะเป็นสียีนยีนส่วนกางเกงจะเป็นสีดำนะครับแล้วก็มีสีแดงชุดนี้จะเน้นสียีนสีดำแล้วก็สีแดงนะเป็นสีหลัก มีปืนให้ด้วยนะแต่ใช้ไม่ได้นะครับอันนี้ปืนปลอมนะช่วยไปหากันเอาเองในเกม ภาพใส่ให้ดูที่เหลือ เปลี่ยน ชอบตรงนี้นี่ดีกว่า <coughs> มาส่วนที่เหลือนะก็เสื้อ มีผ้าคลุมสีแดงนะเป็นเสื้อสีขาวฟ้าดำ ขาวยีนดำแล้วกัน นี่ส่วนกางเกงไม่ใช่กางเกงรองเท้ารองเท้าจะเป็นรองเท้าแบบ คาวบอยเห็นปะมันจะมีลอๆข้างหลัง เอาจริงๆไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาเอาไว้ใช้ทำอะไรแต่ว่ามันมีแล้วมันเป็นคาวบอยดี แต่จะเป็นคาวบอยแบบสีน้ำเงินนะคาวบอยยีนนิดนึง สำหรับตัวนี้ครับผู้หญิง ไปดูที่ชุดผู้ชายกันบ้างดีกว่าผู้ชายใส่ไว้ที่ มิเกล มา ผู้ชายสีก็จะโทนคล้ายๆผู้หญิงแต่ว่าผู้ชายจะเน้นสีขาวมากกว่านิดนึงนะก็เป็นสีขาวสีดำสีน้ำเงินนะเหมือนเป็นแบบ อารมณ์แบบตำรวจตำรวจหน่อยๆนะ นี่หมุนให้ดูไกลๆ เอาจริงของเด็ดของเซตนี้ก็คือหน้ากากนั่นแหละ แต่ว่าน้องๆก็ซื้อไปเถอะถ้าน้องได้ลด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ชุดมันเหลือชุดละหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าเพชรเงี้ย ถูกจะตายได้ทั้งเซตหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าเพชรนะครับ นี่ มา ให้ดูทีละชิ้นบ้างนะ ชุด เอาหาเสื้อกล้ามไม่เจอ กำทองก็ได้ อันแรกก็เป็นทรงผมพร้อมหมวกเหมือนกันนะครับจะคล้ายๆตัวผู้หญิงแต่อันนี้จะเป็นผมดำ นี่ ส่วนกางเกงนะครับก็เป็นกางเกงสี น้ำตาลน้ำตาลแล้วก็มีเกราะสีน้ำเงินครับมี กระสุนลูกซองด้วยเหรอ แต่ใช้ไม่ได้ใช่ไหม มีปืนพกให้ด้วยนะครับซึ่งก็ใช้ไม่ได้เหมือนกัน ไปเก็บกันเอาเองในเกม ส่วนที่เหลืออีกสามส่วนนะอย่างที่บอกไปว่าชอบมากๆเลยก็คือ ส่วนหน้ากาก นี่ เท่มาก หน้ากากเดี๋ยวค่อยรีวิวดีกว่าเพราะน่าจะใส่กับหลายชุดตัวเสื้อนะเหมือนจะเป็นแบบว่าอารมณ์แบบตำรวจอะเห็นปะเป็นเขาเรียกว่าในอำเภอไม่ใช่ตำรวจนะเป็นในอำเภอมีตราในอำเภออยู่ เป็นเกราะเกราะผ้าผ้า มีผ้าคลุมสีขาว ส่วนรองเท้าก็เป็นรองเท้า ทรงแบบปัจจุบันนิดนึงทรงอาจจะไม่ใช่คาวบอยแต่ว่ามันจะมีล้อติดล้อมาด้านหลังเหมือนคาวบอยสำหรับชุดนี้ นี่ เอาเป็นว่า ชุดจะเป็นยังไงก็ช่างเถอะ ขอโชว์เท่ด้วยกัน ใส่หน้ากากดีกว่า ไหน หน้ากากต้องบอกเป็นหน้ากากที่สวยมากนะครับอันนี้เป็นหน้ากากลายกะโหลกสีขาวดำอาจจะมองเห็นหน้าด้านบนไม่ค่อยชัดนิดนึงแต่ว่าไม่เป็นไรเราสามารถโชว์ทรงผมได้อยู่ดีสำหรับหน้ากากนี้ เริ่มต้นกันที่หัวล้านแล้วกัน นะ หัวโล้นมาหน่อยสิจะได้รู้ว่าทรงหน้ากากจริงๆมันเป็นยังไงนะครับนี่ หน้ากากจริงๆจะเป็นทรงแบบนี้ สามารถใส่กับหลายหัวได้เลยนะครับอย่างที่เมื่อกี้ใส่กับหัว จี เอ็ม หรือว่าหัวอนิเมะไปก็เข้าเห็นไหม หัวนี้ดิ นี่พอได้พอได้ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ ปั๊บนี่เท่มาก อันนี้ยังยิ่งเท่พวกแบบฮูดฮูดอะ เห็นปะ เท่มาก อันนี้จิตจาจิตจาหัวขาวชอบมีคนขอเห็นไหมเท่อยู่ดี ครับ มีทรงผมแล้วอีกดีที่อยากให้ใส่ ไหน นี่ ไม่ค่อยเข้าใส่อันนี้มันหัวมันดูแบบ เทพนิยายเป็นนิดนึงไม่เข้ากับกะโหลกเอออะไรอย่างเงี้ยได้อยู่ปะเป๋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 อยู่ไหนวะ นี่ปะเป๋เข้าเลยเพราะปะเป๋จะเป็นแบบ bad boy bad boy หน่อยเห็นไหม เข้ากับชุดนี้เลย นี่ นี่อันนี้ นะครับ นั่นแหละเอามาขายหน้ากาก <laughs> ตั้งใจขายหน้ากากสำหรับชุดนี้ นะโอเควันนี้ก็น่าจะขอลาไปแค่นี้แหละนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าจะมีของขายของแจกอะไรมาก็รอติดตามรับชมได้แต่ว่าอย่าลืมนะครับพรุ่งนี้วันที่ยี่สิบสี่นะเข้ามาเล่นเกมกันด้วยเพราะว่าไม่ใช่พรุ่งนี้มะรืนนี้วันที่ยี่สิบสี่นะอย่าลืมเข้ามาเล่นเกมกันด้วยเพราะเราแจกบอร์ดฟรีแล้วก็มีการแจกสกายวิงฟรีด้วยนะครับเป็นไอเทมใหม่ที่แจกฟรีอันแรกเลยนะ ไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกคนนะครับบ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube ด้วย